យោមឡំតខតបណែមកតាធាណទេហៅយោមដកលេខែទេយោចល័យអីណែមកជីលទេ สวัสดีค่ะฮเลกีอัสุคลีอัุลีอัุลไซฮหลนีเนาะน้องให้ทถงอะแต่าถัลูาเนต้คือในต้าก็ทุกุนย้แล้วเนี่อั้าตังกัจะุนี้แล้วเนาะน้องให้เกมาผมาเชเนี่ยอันเีวเราในนี้มากินเช่นแบบนี้ะบาทเาับร้มกเอยาูนี่อยู่เนาะ

တခွေတခွားဒီမှာတော့ norm မရောနေတော့တခွားရပြီတော့အမဆူထိုင်လာပြီဒီစားပါက order နေရပေပေါ်မေးသေးမကနမတတနေရဘူးခဏလေးခဏလေးအမတို့ဒီရတာပဲပြုလိမ့်သေးတယ်နော်အားစားလေးရောနော်သိသေးတယ်ကမ်းစတဲ့တော့ရနေသားဆိုင်အစလိုက်ဆိုင်အော်လာတလာခေါ်နေပြီအစ်မတို့အားမတော်စားအမပါလာကလာနေအမကပြန်ပြောရအောင်ဘာတို့ဘာတို့အော်တို့အော်ခလာတဲ့အူဘလော့နေတယ်ခါပြန်မမတ် เราไปดูแล้วเนี่ใครลาวดีทีเดอร์มาลาวีดีพอดูอ่ะปีลาเนาะอ่ะเวอดีนี้จะมายีสีใแอ่ะเนี่ยมาตลาที่าวนีอดนี้วะมาอันเนาะก็ใช่ทีลาวีอัมบดีถ่ายร้อนถ่ายเลนส์อ่ปีนับให้ีสุดขมวดดีรสแ อันนี้เนาะบัตรมาสตสทไทยบตมามูนเตอรสทายบ้ารปาสตททยพู่ดสทไทยพูลรีสตททยมาหนีแล้วหอน้องคยออกไปอนนี้น้องคยเต้ร์นทนอนนี่ไมปุูยเนาออ่าบัตรมาลรถตาทมาลต์่ราน้องมนรอเาปตัวล้หออาปีน้องุนั่นเน้องคยเอฟาดีตเอาดตาอุ้ดละซาลา

เย่ไไปดีโ hmm. ตีป so uh? so ี่เฮ so ้ยค่ตัวละครมาอุณมันตัวละครมาพินใส่ด็วช่อยู่น่ะแต่ของเามาพี่นะเย้ใจหอตามตามเนี่ยตที่อุ้ะจใ้บ่าวเยั้จะวเ่ออม่อยลองมนี่อะยุอ ตรพิลาวันเามมนเจมาพี่พ่อถาการรซิวรายการเยตเยเน่ดต่ของฮีด้วยตลาของฮีหอวพิลาวันเจที่ตนี่เราเจคอ้มกไม่กว่าเดียวนนงอยู่ยาวจีเล่เล่เอาเลยแต่ว่าตลาดของฮีใก้ของฮีอันิี้มาพร้อมสปราห์แกสาพร้เอนมาพิลาวมือนี้เลยมโชว่เ้าอย่ง้เปที่ใส่จะดุณีนายจไกูไม่ดิเราชักคชิวยไล่กูู้องกู yak bye <nya, nya, nya>. thôi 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 Happy birthday happy you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you

để lại hoàn toàn, mà bởi cái mối ưu hoàn toàn, thay ông là hả huy, có biết là chúng ta dưới ở đường Mỹ Hà Huỳnh, chẳng phải này cũng không, mình chẳng chắc cũng chỉ của hoàn cũng gặp phải xin bớt, chẳng phải đi là không lo được, không lo được, chẳng đi cũng không gặp quản cũng ता ता ता